สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ประจำปักหลังของเดือนมีนาคมแล้วนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันไพ่พลังงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หก หกดาบ เออ ฉันต้องการมุ่งไปหาสิ่งใหม่ที่ดีกว่า ฉันต้องการสิ่งที่ดีกว่านี้กับการที่จะต้องมาอยู่ณจุดจุดนี้ โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีเมษลัคนาเมษคะ แต่อีกกรณีนึงกับในเหตุการณ์นะ มีใครกลับเข้ามาปะในชีวิต มีใครกลับเข้ามาอีกคนนึง พยายามจะ move on ได้แล้ว เนี่ยจะ move on ได้แล้ว แต่ดันเขาวกกลับเข้ามาในชีวิตอีก move ไม่ได้อีกนะคะอาทีนี้มาดูกันต่อ เจออะไรกันมาบ้างชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ Knight of Pentacles ความสัมพันธ์นี้มันเริ่มน่าเบื่อ น่าเบื่อลงเรื่อยๆ ไม่มี passion บางท่านเป็นชาวราศีกันลัคนากัน นะคะ อนาคตของความสัมพันธ์ก็ไม่มี เขาพยายามรักษาความสัมพันธ์นี้กับคุณเอาไว้เรื่อยๆ แต่ให้คำตอบของอนาคตกับความสัมพันธ์นี้กับคุณไม่ได้เลยนะคะ ให้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบรักกันชอบกัน แต่ว่าไม่มี ไม่มีอะไรผูกมัด เป็นเพื่อนๆกันไปก่อน คุยๆกันไปก่อนนะคะ The World ช่วงนี้พวกคุณห่างไกลกันด้วย บางท่านคุยชาวต่างชาตินะคะ พวกคุณห่างไกลกันด้วยในช่วงนี้ บางท่านคุยกับชาวต่างชาตินะคะ ความสัมพันธ์ณจุดจุดนี้มันมีเกณฑ์ที่ว่า มันเริ่ม drop ลงไม่เหมือนตอนแรก ตอนแรกเขามาเต็มเลย มาทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกชอบใจ ทำให้คุณรู้สึกแบบรู้สึกดีเลย แต่อยู่ความสัมพันธ์มันเริ่ม drop ลง drop ลง อาจจะด้วยเรื่องของระยะทางความห่างไกลกันด้วยใช่ไหมนะคะ King of Pentacles คนคนนี้เป็นคนที่รักแล้วรักจริงๆ แต่ว่ารักยาก นะคะ King ถือเหรียญเนี่ย ราชาถือเหรียญเนี่ย นะคะ คนคนนี้รักยาก อืม ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะ ดูซิว่าเขาคิดยังไงกับชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ The Tower ค่ะ แล้วก็ The Moon บางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีน สิบดาบสองถ้วย โอ้โอเค เขาไม่ เอางี้ก่อนนะ เขาไม่อยากถูก ถูกกระทำอะไรอะไรใดๆเลย เขาไม่ชอบให้เรื่องนี้มีเรื่อง toxic ในการคบกัน เขาไม่อยากมีปัญหากับเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้เลย อยากให้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อย่าให้มีเรื่องต้องทะเลาะหรืออะไรเลย เขาชอบคุณนะ รู้สึกดีกับคุณนะคะ เขาเขาเขามองว่าคุณกับเขามีอะไรที่เข้ากันได้หลายอย่าง แต่ในขณะเดียวกันเขาเหนื่อย กับความสัมพันธ์นี้ว่ามันคืออะไรกันแน่ นะคะ ปัญหามันเกิดเรื่อยๆเลย ปัญหามันเกิดอยู่เรื่อยๆ จนทำให้เขาท้อเขาเหนื่อย เขาอยากได้ความสัมพันธ์แบบเรียบๆง่ายๆ แต่เข้าใจว่าความต้องการของคนเราไม่เหมือนกัน เราเองต้องการอีกแบบหนึ่งนะคะ เขาต้องการอีกแบบหนึ่ง แต่หมอบอกเลยว่าความสัมพันธ์นี้มีโอกาสสลับกันได้ เมษก็มีเกณฑ์ไปทำเขาคนนี้ ถ้าเกิดชาวส่องมาดูเขาคงอยากจะบอกเมษว่า เขาเหนื่อยนะความสัมพันธ์นี้เขารู้สึกว่าเขาเหมือนเขาถูกหลอกตลอดเวลา หลอกให้รัก หลอกให้รอ เขาชอบคุณจริงๆนะคะ อืม อ่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษลัคนาเมษจ้ะ พวกคุณมีเกณฑ์ระหองระแหงกันเห็นไหมล่ะ มีเกณฑ์ระหองระแหงกันเนี่ย นะคะ อ่า มีเกณฑ์ระหองระแหงกัน พวกคุณจะมีการคุยกัน เขาคนนั้น หรือคุณความสัมพันธ์นี้จะลุกขึ้นมาตัดสินใจเพื่อเคลียร์ปัญหา จะจบและจากกันด้วยดีนะคะ แต่บอกเลยว่าดวงชะตาไม่ให้จบกันหรอก ระหองระแหงกันแต่ไม่มีเกณฑ์เลิกลา เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกวันหนึ่งค่ะ เขาเองจะลุกขึ้นมาทำดีทำตัวน่ารัก เพื่อยื้อให้คุณอยู่ คุณเองก็เผลอๆใจอ่อนเฉยเลย แล้วก็ไปตามน้ำไปตามเขาเรื่อยๆนะคะ ไพ่บอกว่าเขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาหาคุณ หรือถ้าคุณคบกับชาวต่างชาติ มีเกณฑ์ที่เขาจะทำอะไรบางอย่างเพื่อเซอร์ไพรส์คุณ นะคะ เซอร์ไพรส์คุณทางไกลอ่ะ วิดีโอคอลทำอะไรบางอย่างที่แบบ ให้เป็นการดึงคุณกลับมาในชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาจะลุกขึ้นมาเจรจา จะมีการตั้งกฎอะไรกันใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แล้วเขาจะมีการผูก ผูก ผูกสนธิสัญญาค่ะ ล้อเล่น ผูกสัญญาอะไรบางอย่างเพื่อเป็นความหวังให้คุณอยู่ต่อกับเขา จะมีการเจรจากันเกิดขึ้น ทุกอย่างเป็นการอาจสลับกันได้ ตัวเมษเองก็จะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง อย่างนี้กับใครสักคนหนึ่งหรือใช่ไหม นะคะ อืม อ่ะ แต่ขออีกกรณีหนึ่งแล้วกันเนาะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคะ ถ้าคุณกำลังคบกับใครคนหนึ่งอยู่ มีเกณฑ์ที่ความสัมพันธ์นี้คุณจะไปพบไปเจอว่าเขาอาจจะมีลูกมีภรรยาอยู่แล้ว หรือบางคนมีสามีมีลูกอยู่แล้ว อาจจะไปพบไปเจอไปจับได้ขึ้นมานะคะ แล้วคุณก็จะตัดสินใจที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ โดยไม่รีรอไม่อยากทำผิดศีลหรืออะไรบางอย่าง แต่คนคนนี้จะดึงคุณกลับมาค่ะ เขาจะไปเจรจาคุณกลับมาให้อยู่ในชีวิตของเขานะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันต่อกับการงานค่ะ การงานชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ถ้าหมอพูดมีผิดขออภัยนะ ดึกแล้วนะคะ แต่ทุกครั้งหมอตั้งจิตเมษตลอดนะจ๊ะ ทุกครั้งทุกคลิปนะคะ มีวิธีการของหมอเอง อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อค่ะ กับชาวราศี เมษลัคนาเมษการงานของคุณค่ะ เป็นอย่างไรบ้าง การงานของพวกคุณ เหนื่อยค่ะ เหนื่อยกับงานที่ทำที่จะต้อง แก้ปัญหา โทษนะคะ โอเค โอเค เหนื่อยกับงานที่ทำที่คุณจะต้องแก้ปัญหาตลอด คุณเหนื่อยกับมันนะคะ ว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาขัดแย้งกับนายกับผู้ใหญ่ที่ทำงานต้องคอยระวัง นะคะ คือเหมือนกับอะไรบางอย่างเขาก็มาถาโถมที่เรามันเหนื่อยเหลือเกิน อือฮึ กิจการหรือปัญหาอะไรต่างๆ คุณจะเจออุปสรรคอีกนะ คุณต้องแก้ไขไปให้ด้วยดี ต้องประนีประนอมค่ะ มีเกณฑ์มีปัญหาอุปสรรคกับผู้ใหญ่ที่ติดต่องานด้วย คุณต้องประนีประนอมอย่างเดียวเลยในช่วงนี้นะคะ ภาระหนักอึ้ง มีเกณฑ์มีปัญหากับลูกค้ากับอะไร การสื่อสารเจรจาต้องระวัง นะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานชาวต่างชาติต้องระวังเรื่องการสื่อสารเจรจา มีโอกาสผิดพลาด ทำสัญญาระวังมีโอกาสผิดพลาดนะจ๊ะ ต้องดูให้ดีเลยนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ กับการเงินของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ มีเงินไม่ขาดมือหรอกค่ะ ยังมีเงินเข้ามาเรื่อยๆ นะคะ มีเงินไม่ขาดมือ มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ แต่ว่ามีเกณฑ์ที่คุณตัดสินใจอยากจะทำอะไรบางอย่าง ย้ายบ้านใหม่ เปลี่ยนห้องใหม่ หรือว่าจะซื้อรถใหม่อะไรบางอย่างใช่ไหม และตอนนี้คุณคุณรอดูสภาพคล่องของการเงินคุณอยู่ ถามว่าจะซื้อเลยได้ไหมในช่วงนี้ มีเกณฑ์ที่ว่าจะซื้อได้ จะซื้อได้นะคะ มีเกณฑ์กู้ผ่าน มีเกณฑ์ซื้อได้ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ อืม อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ช่วงนี้ชาวราศีเมษลัคนาเมษใครที่ทำงานเกี่ยวกับงานที่ต้องทำงานกลางคืนน่ะ นะคะ ทำงานช่วงคืนนักร้องอะไรต่างๆ เล่นนักดนตรีหรืออะไรต่างๆ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทิปอะไรแบบพิเศษพิเศษอะเป็นลาภลอยเป็นทิปเล็กๆน้อยๆอะเยอะในช่วงนี้นะสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะจ๊ะ อืม หรือถ้าทำงานปกติตามนี่แหละ มีเกณฑ์ที่รับของฝากนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะแบบได้รับเอ่อลาภลอยอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ แต่ไม่ไม่ทำนองหวยหรอก ไม่ใช่ทำนองหวยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อค่ะ กับ คนโสด โอ้ คุณกำลังจะได้เจอความรักที่เป็นความรักที่ดีนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะชาวราศีเมษลัคนาเมษ คุณกำลังจะได้เจอความรักที่ดี ความรักที่ดี ความรักที่เขาจริงใจกับคุณจริงๆเข้ามาค่ะ คนคนนี้ นะคะ มีเกณฑ์ที่เป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อน แต่เขาไม่เคยแสดงออกความรักกับคุณเลย คนคนนี้อยู่ๆเขาจะแสดงความรักกับคุณและเข้ามาดูแลคุณนะ อืม ทีนี้มาดูสถานะไม่ชัดเจน ไพ่จะแนะนำอะไรคะ โอเค The Emperor บางท่านคุยชาวราศีเมษลัคนาเมษ ความสัมพันธ์เนี้ยคุณมีโอกาสควบคุมมันได้บางจังหวะ บางจังหวะที่คุณจะควบคุมมันได้บ้าง เขาจะควบคุมบ้าง ทุกอย่างเป็นการสลับกันนะคะ ไพ่บอกว่า ไพ่แนะนำว่าความสัมพันธ์ในเมื่อมันยังลุ่มๆดอนๆอย่างนี้อยู่ บางทีคุณก็ควบคุมความสัมพันธ์ได้ บางทีเขาก็เป็นคนคอยมาควบคุมความสัมพันธ์ ไพ่แนะนำเรื่องการต้อง ถ้างั้นต้องปล่อยให้มันเป็นอิสระ ต่างคนต่างมีพื้นที่ของตัวเอง นะคะ คุณไม่งั้นถ้า ถ้ามัวแต่ คิดคิดคิดถึงแต่เขา ไม่ให้พื้นที่ตัวเองในการหายใจไปทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้าง คุณจะแย่ จะต้องไปตามเขา วิ่งตามเขาจนเหนื่อย นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อกับคนมีคู่ชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ High Priestess The Fool ค่ะ โอเค เหมือนกันเลยคำแนะนำเนี่ย อารมณ์ อารมณ์ล้วนๆเลยช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้คุณมีภาวะเรื่องของอารมณ์ อารมณ์อะไรต่างๆค่ะ เรื่องความใจร้อน เรื่องความอารมณ์คิดมาก บางสิ่งบางอย่างต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามสถานการณ์ของมันเรื่อยๆบ้างนะคะ ไม่งั้นก็จะทะเลาะกัน เข้าใจว่าช่วงนี้อาจจะเบื่อ อืม อาจจะเบื่อมีเรื่องอะไรกัน ความสัมพันธ์พร้อมที่จะหลุดมือตลอดเวลาเลยนะคะ อืม ความสัมพันธ์ที่มีใครที่เป็นคนเก่ากลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่คุณก็เขาเป็นการอ่านสลับกันได้ เป็นปัญหาของความสัมพันธ์นี้ แต่มันมีเขากลับมากันแค่คุยเรื่องงานนะคะ ยังไม่มีอะไรกันมากมาย ในกรณีบางท่านบางคนนะคะ ไพ่บอกว่า ต้องทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็น เป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเขา เดี๋ยวเขาจะสำนึกได้ ได้ด้วยตัวเขาเอง นะ โอเค นี่เป็นดวงทั่วไป ไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะจ๊ะ นะ เออ เป็นดวงทั่วไป ไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่ง นะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ชาวราศีเมษ ลัคนาเมษค่ะ โชคดี สวัสดีค่ะ อ่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ